กำลังตัดผักอยู่ครับ เตรียมไปขายที่ตลาดเกษตร กาญจนบุรีครับ ใกล้ๆจวนผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ผักของเราเป็น ผักปลอดภัยครับปลอดยาฆ่าแมลงปลอดสารเคมีนะครับ เป็นผักอินทรีย์ครับ จากโครงการทหารพันธุ์ดีครับ แล้วพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ถึงเที่ยง อย่าไปช้านะครับ ถ้าไปช้าผักอาจจะหมดก่อน ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ ตัดแล้วกินได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เป็นร้านอาหารนะคะ วันนี้ มาซื้อสินค้าวัตถุดิบผักต่างๆมาใช้ที่ร้าน ที่นี่เปิดจันทร์พุธศุกร์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ผักที่นี่รับรองปลอดภัยได้ค่ะ เพราะว่าปลูกด้วยสารอินทรีย์ทั้งหมดไม่มีใช้ ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยปลอดภัยกับผู้บริโภคที่ เวลาเราทำร้านอาหารเราอยากส่งต่อสิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งที่สะอาดให้กับลูกค้าที่ร้านของเรานะคะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อของที่นี่มาเช้าๆค่ะ จะได้สินค้าที่สด ตลอดนะคะ
เออผมว่าไอ้เรื่อง ปฏิสัมพันธ์ของคน นะ การสื่อสารการได้พูดคุยมันเป็นคนเป็นชีวิตของคนน่ะ ซึ่ง การไปเดินตลาดมันได้อรรถรสในเรื่องพวกนี้ได้คุยกับแม่ค้าได้สื่อสารได้ต่อรองได้เย้าแย่ได้ ได้ได้แถมได้ส่วนลดอะไรเงี้ยก็ว่าไป มันเดินแล้วมันได้อรรถรส นะมีกล้วยมาหวีเขาก็มาวางมีพริกมากองหนึ่งมีมะนาว มะกรูด บางวันมีกระเจี๊ยบกองหนึ่งบางวันมีพริกขี้หนู บางวันมีมะกรูดมันหลากหลายมันมันเดินแล้วมันมีความสุข อันนั้นคือเรื่องเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องก็คือถ้าเวลาเราไปเดินตลาดเนี่ย สิ่งแรกเลยคือ เราอยากสนับสนุนเขาเราอยากช่วยเขา บางทีซื้อมาไม่ได้กินเองอะซื้อมาก็มาให้ลูกน้องบ้างอะไรบ้าง ก็ได้ช่วยอุดหนุนให้เขามีกำลังใจ นะเป็นความสุขอันหนึ่งครับ
ตลาดนี้ที่มาเดินบ่อยนะคะ เพราะว่าอาหารสดสะอาดปลอดภัย และมีการเว้นระยะห่างทางสังคมที่ดี มีการเฝ้าระวังดูแลในเรื่องของการวัดอุณหภูมิ ตามมาตรการของการป้องกันโรคโควิด อย่างดีค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็มาซื้อปลาซื้อผักแล้วก็ซื้อกล้วย กล้วยเนี่ยเอาไปทำกล้วยอบค่ะ ส่วนปลานี้ส่วนใหญ่จะเอาไปทำปลาต้มเค็ม แล้วก็ พวกผักสวนครัวก็เอาไปทำกับข้าวที่บ้าน ผักที่นี่จะราคาถูกสะอาดปลอดภัยค่ะ